สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับ เมื่อนี้ครับทางช่องเฮาได้เดินทางมาถึงวัดท่านพระอาจารย์ต้นเศรษฐีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพา FC ทุกท่านนะครับ มาตามแนวทางตัวเลขต่องวดของท่านพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับ ว่าแนวทางต่องวดที่จะถึงนี้ว่าท่านพระอาจารย์ สิฟันเน้นตัวใดสิให้ตัวเลขไปที่ทางใดนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ มาไปกราบนมัสการ ท่านพระอาจารย์นำกันครับ
แล้วมันมาปิดดูป่านนี้
ครับพี่น้องเฮาก่อนที่ไปติดตามตัวเลขเฮามาเบิ่งเลขธูปของ
อันตรายอยู่ได้ไปทายเลขซ่องระวังบอกว่าซองมาจากรัฐบาลน่ะอันตรายเด้
ไอ้ ท่านพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับ เพิ่นมาจดเอานะครับ พี่น้องเฮานะครับ
เขาบ่ได้เกี่ยวเด้
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเฮานะครับ
ว่าซ่องมาจากรัฐบาลไม่มีใครว่าดอก
นี่ดิ
รัฐบาลสั่งล็อกคนว่า
อืม
อยู่ในคลิป
796
ผู้ใดว่า
สบาก็ได้ยินอยู่ระวัง
มันมีอยู่แต่ว่าผม
นะครับพี่น้องเฮา
เคยเบิ่งที่คลิปผู้ใดบ่รู้
นะครับ
รัฐบาลสั่งล็อกคนว่าระวังดีๆ
ซึ่งเรียกรับวงในจากรัฐบาลเนี่ย
พี่น้องเฮา ครับพี่น้องเฮา
ขึ้นหน้าปก มักใส่แบบนี้นี่
พี่น้องเฮา
ระวังถูกปิด
ระวัง
พี่
แท้ล่ะ
เลย
น้องเฮา
บ่มีดอกแต่หน้าปกรัฐบาลสั่งล็อกเศร้าโลดบ่มีดอก
พี่น้องเฮาเอา กับตัวเลขนะครับเลขถูกโอ้ตัวงามคักพี่น้อง
แต่ว่าสบามีบทเรียนแล้วบ่กล้าขึ้นแบบนั้นดอก
ครับพี่น้องเฮา
แต่ว่าคนอื่นเนี่ยสิมีอยู่
เอา
ผมปกว่าเห็นอยู่จักตำแหน่ง
นี่ครับตัวเลขชัดเจนนะครับ พี่น้องเฮานะครับตัวเลขชัดเจนครับ
เห็นบอกพวกไปท้ายลักกิโลเลยพังเป็นแถบๆอ่ะ
งามครับพี่น้องเฮา ครับเอา
ภาษาไปถือขวดโค้กขวดน้ำเขาเรื่อยๆเอาเลขพิชิตความรวย
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC เฮานะครับ
เบิ่งควบคู่กันไปนำของเก่าของใหม่
ครับ
ควบคู่ของเก่าของใหม่
ครับ
อันนี้นี่ถูกกันทั้งหมู่บ้านนี่เห็นไหมนี่ ก็บอกแล้ว อาจารย์เคยบอกใช่ไหมว่าเลขอะไรนี่เลขลับถล่มเจ้า กับเลขวิ่งบนเงินล้านแม่นว่าอาจารย์เคยบอกกันว่า
ครับผม
ครับ
ไม่เคยหลุดเห็นว่านี่เลขลับถล่มเจ้าถล่มแบบใดล่ะเฮ้ยข่อยว่ากากบาทข่อยกับพี่แล้วขีดเส้นนี่ที่เจ้าเอาไปอั้นพี่เห็นบ่พี่
ครับผม
พี่
อัน
ที่เด็ดข่อยอ่ะ
ครับแม่น
<laughs> หงายเงือบบ่เจ้าเมื่อ
ครับผม
สับขาหลอก
เหลาคาหลอกหงายเงือบบ่
แม่นแม่นอยู่ครับอัน
อ้าว
ครึ่งค่านี่
สูตรสับขาหลอก
เนี่ย อันนี้ก็ไปสาว
แม่นเส้นแดง
ออมสินหนุ่มออมสินรอๆเป็นยังไงแตกเปียงๆว่า
ครับผม
ในหนุ่มออมสินสาวออมสิน แนวทางของอาจารย์นี่นำไป3ตัวหน้า3ตัวท้ายธกสสาวออมสินสวยๆหนุ่มออมสินรอๆสาวไทยงามๆตามไปด้วยสาวลาวสาวน้อยอีกเนาะเป็นธรรมดา
ครับ
นี่สูตรเจ้ามือหงายเงือบต้นตำรับต้นเศรษฐี
ให้ระวังให้ดี
แต่ เลขลับถล่มเจ้าเนาะ กับ เลขวิ่งบนเงินล้านนี่เอาไว้อีก2วันอาจารย์ค่อยจะให้ FC อยู่เนาะตอนนี้ก็ เอาไว้อาจารย์หาสลากกินแบ่งแล้วก็คนในกลุ่มซะก่อนเพื่อที่เขาหาสลากกันได้ก่อนแต่ตอนนี้มาติดตามที่เดินดียังไม่หลุด 3-4 ปีนี่ เลขพิชิตความรวยเนี่ยงวดที่แล้วเหลือ2เม็ดเดียว มีวานอนอยู่นี่ เอามันนี่เกาเลขดับไปน้ำโหลดก็แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาเลขดับไปเลย
อ๋อครับ
ก็ยังไม่เป็นไรเรายังไม่ได้คัดเน้นเนาะเราเพียงแต่ว่าหาเลขเด่นให้นี่คือเลขดับ เห็นบ่ดับงวดที่แล้วเห็นบ่93ไปมากะคักอาจารย์ว่าเว้ย3ไปกินส้มตำมาแห้งเราบ่เชื่ออาจารย์ เป็นจังไหนหงายเงือบวะ <laughs> นี่เดี๋ยวนี่ก็สาวเราเดินดี ไม่เป็นไรเอาใบใหม่ได้ นี่เลขพิชิตความรวยงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วเลขออก012เนาะ
ครับ
เอาเลข2มาตั้งเอา2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3อาจารย์บอก3ดับแม่นบ่
ครับ
2 5นี่ก็ดับคู่แม่นบ่
ครับ
ให้วิ่งไปที่เลข2เน้นเลข2บนล่าง เน้นเลข2บนล่าง เพราะว่าสูตรพิชิตความรวยบนล่างแล้ว2อาจารย์จับใส่28 29เห็นบ่28แล้วก็29แล้วอาจารย์บอกว่าเลขเด่นเดินดี50เป็นบ่
ครับ
FC ที่เขาติดตาม เขามาจับใส่5 2 0 2เจ้ามือหงายเงือบ
<laughs> ครับแม่นครับแม่น
เจ้ามือหงายเงือบ
อืม
แถมเลขทูปจุดอยู่ตรงนั้นอะไรรู้ไหม
ครับอืม
702
ครับ อืม
แล้วเจ้ามือมาเจอสูตรนี้ต้นเศรษฐีอีกเดี๋ยว เป็นยังไงเจ้ามือหงายเงือบอีก
สูตร สูตร สูตรสับขาหลอก
ไม่ใช่เลขดับสักหน่อยนี่เลขดับนี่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 เลขดับอยู่นี่
<laughs> อืม ครับ
แต่ถ้า FC นะถ้าผู้ติดตามอาจารย์ถ้าเห็นแบบนี้ล่ะ ให้รีบเลยนะให้รีบเลยให้ว่อง
อืมเพราะกลัวเจ้ามือจะไปอั้น
แล้วจำได้ไหมในคลิปที่อาจารย์บอกไปน่ะ
<laughs> ครับ
หลักร้อยอาจารย์น่ะ1กับ2แต่เด่นที่สุดเหลือ1ตัวเดียวเคยจำได้ไหมมี159 169 168มันจะไปไหนเสีย169เต็มเต็ม <laughs> เดี๋ยวงวดนี้คอยติดตามสูตรนี้นะแต่อีก2วันก่อนเลขออกเนาะสลากออกแต่ตอนนี้มาเลขพิชิตความรวยแล้วก็เลขดับนี่เด้อพี่น้องเลขดับ
ครับ อืม
อันนี้บ่แม่นเลขดับเด้อพี่น้อง <laughs> ยังจำกันได้ไหมไม่ใช่เลขดับเด้อ
อืม
นี่คือลีลาของต้นเศรษฐี
ครับผม
กากบาทตัวไหนออกตัวนั้น ขีดตัวไหนออกตัวนั้นถ้าเห็นแบบนี้นะไม่ใช่เลขดับนะนี่เห็นไหมนี่ เขียนไว้เลยบนวิ่ง59เห็นไหมนี่ไม่มีเลขดับนะเนี่ย นี่อ่านออกไหมนี่เลขดับดับบนดับล่างนี่อ่านออกไหมเนี่ย นี่มันตรงนี้ เอานี่ของงวดนี้นะ เราก็จะรู้กันเนาะ
อาจารย์ตัวแดงๆนี่เด่น เรียกเด่นรวยรวยนี่
แมนตัวแดงๆนี่เลข้เด่นรวยตามขีดนี่เด้อตามขีดที่ให้นี่
โอ ครับครับมี 95
ที่เด่น เนี่ย
75 35 93 73 06 97 77 55 โอ้
ใช่นี่ที่ตามขีดเนี่ยที่ตามขีดแล้วก็เลขที่ ตรงกากบาทนี่คือเลขดับมันจะมีอยู่96 05 17 29 38 40นี่เขาไปหากินส้มตำกลับบ้านไม่ถูกตรงนี้
ดับล่าง
ดับบนล่าง
โอ้ดับบนล่างโอ้ดับบนดับล่าง
ดับบนดับล่าง ดับบนดับล่างดับขาดเด้
ครับ
ดับขาดว่าเป็น
ครับ
โอ้หลายงวดแล้ว
อืม
เนี่ย แต่งวดนี้ไม่ชนเลขสูตรคูณนะ12งวดนี้ออก196 12คูณ6เป็น72ไอ้ชนนี่นะนี่73เนี่ย ชน73ชน97นี่เนี่ย
ครับ
และชนเลขทูบอีกด้วย
ครับ
งวดที่แล้วเลขออก012ใช่ไหม12 2เป็น24ออกเลขออกอะไร02เห็นไหม งวดก่อนออกอย่างงวดก่อน 02เลขออกอะไร ไอ ใบเรียงเบอร์
06
นี่ใบเรียงเบอร์เรามี เนี่ยให้ FC เท่าความขึ้นหลังเนี่ย เอาอยู่นี่ป่ะฮะ นี่เนาะ ตัวเล็กๆหน่อยขยายเอา งวดเอา618เนาะเอาคูณเลย12คูณ8 96นี่มา9เห็นป่ะ9กับ6มาตัวหนึ่งแต่9มา2ตัวบน แล้ว12 9เป็น108ก็0มาเป็น09เห็นป่ะ09มานี่10 12คูณ2เป็น24มา012 แล้ว12คูณ2เป็น24ก็มา02อีก
ครับ ครับ
นี่มา12แล้วงวดนี้12 2เป็น24มา02แล้วงวดนี้ออก196 12คูณ6เป็น72มันจะไปไหน <laughs> มันจะไปไหน
อืม ครับ
สูตรพิชิตความรวยนี่มันจะไปไหนเนี่ยลืมสูตรคูณเลยเนาะ
อืม
ต้นเศรษฐีลีลาเยอะ <laughs> พี่น้องอ่านเลขดับให้ออกนะขอเตือน FC อีกครั้งนะแบบนี้ไม่ใช่เลขดับนะพี่น้องไม่ได้เขียนว่าเลขดับนะ นี่คือเลขลับถล่มเจ้าชนกับเลขวิ่งบนเงินล้านอาจารย์แต่ที่ขีดแบบนี้ขอให้เข้าใจกันถูกต้องนะไม่ใช่เลขดับเป็นเลขที่จะมือหงายเงือบ <laughs> นี่คือเลขดับนี่เลขดับ148ไม่มีในกำลังวันไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเรียบร้อย ส่วนในงวดนี้อาจารย์ให้เด่นไปที่7 7ก็จับเหมือนเดิมเนาะเนี่ย07 97 96 06 06ยังตามมาอีกนะเนี่ย งวดที่แล้วออกไปมันมา <laughs> เอาไว้มันมายังตามมาอีกศูนย์นี่รู้สึกว่าจะชอบเนาะ ชอบมาเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้ว่ากันตามสูตรเด้ออาจารย์ก็มักที่07แต่07เจอสูตรดับสูตรนี้แต่เราเป็นแค่แนวทางหาเลขเด่นเนาะ มันจริงๆแล้วเลขดับนี่เป็นแค่แนวทางหาเลขเด่นในสูตรเลขกำลังวันหรือว่าแนวทางของอาจารย์เท่านั้นนะกองสลากไม่มีเลขดับเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลพิจารณาในการลงทุนแล้วก็พิจารณาในการชม และอาจารย์ทำไมถึงให้07เพราะว่าสูตรพิชิตความรวยคือตรงนี้07แต่ ติดเลขดับตรงนี้07ดับชนเด่นเลือกเด่นพี่น้อง07 97ไม่ชนเลขดับตัวไหนเลยเป็นเลขที่ จับลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับ
ที่ต้องการรอก็คือวิ่งบนเงินล้านกับเลขรับถล่มเจ้าอันนี้สูตรพิชิตความรวยอาจารย์ก็ ให้ทุกคนไปพิจารณาเพราะว่ายังไม่หลุดเนาะยังไม่หลุด
ครับ
งวดที่แล้วอาจารย์เน้นให้2ตัวเดียวเลยเพราะ3คู่ท้ายนี้ดับเนี่ย งวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์กา3คู่ท้ายนี้ขาดอาจารย์ก็ยกเลข2มา2ตัวเดียวยกมาใส่28 29แต่ปรากฏว่าเลขออก02เนี่ย ในแนวทางงวดนี้ ก็1ไม่มีแล้วไปแล้วนี่คือดับจริงๆ1ไม่มี4ไม่มี8ไม่มี ถ้าจะเลยก็อาจจะเลยมา77นี่อยู่ในชุดนี้ เลยมา76ก็อยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าเลยมา ทางนี้ตีไป72ทางนี้ตีไป63ทางนี้ตี73 62ก็จะอยู่ ในชุดของเขาเองถ้าใครจับเป็นนะถ้าจับกันก็ต้องจับสลับตัวนี้ขึ้นบน แล้วหรือไม่ก็จับสลับบนลงล่างแต่เว้นเลขดับ เราก็จะเหลือน้อยชุดลงเนี่ยนี่ในแนวทางเลขพิชิตความรวย คือเราต้องพลิกแพลงให้เป็นว่าถ้าใน3ตัวนี้ติดตัวดับตัวหนึ่ง เราก็ต้องอย่างนี้แต่ถ้าตัวนี้ติดดับเราก็ต้องมาเป็นอย่างนี้แล้วก็มาเป็นอย่างนี้ เข้าใจตรงกันนะแต่งวดนี้เด่นที่เลข7สายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะ7กับ6เนี่ย
ครับ
แต่งวดที่แล้วนอนๆเลย02แล้วถ้าใครจะตามสูตร905มาทั้งปีเนาะอย่างงวดที่แล้ว FC สังเกตอาจารย์ได้ลงไปคลิปหนึ่งว่าเลข0กับ5นี่มาข้ามปีแล้วแต่เลขพิชิตความรวยเหลือ2ตัวเดียวเขาจับใส่เอา5มาใส่2 5 2เอา0มาใส่2 0 2งวดนี้9กับ05เดินดีเหมือนกันก็จะไม่ยากอะไรก็07 97 57รวย
ครับ
รวย
ครับ
<laughs> อันนี้ก็แปลให้ฟังเนาะ
ครับ ครับครับครับ
ตามธรรมดาอ่ะก็ขอให้
แต่ว่าอันสูตรนี้ทางนี้เป็นสูตรหนึ่งบ่9707นี่อาจารย์
อันนี้ก็สูตรนี่ไงนี่
สูตรพิชิตความ
โอ้สูตรนั่น
สูตรของเขาอยู่แล้ว
รวย
สูตรนี้ไม่เคยพลาดอยู่แล้ว
แต่ว่า ครับแต่ว่าฟังนี่
ฝั่งนี้คือเด่นในเลขดับ
อ๋อ
เด่น
เด่น
ครับ
ในสูตร
ในเลข
อ๋อครับครับครับ
ดับเนี่ย เด่นในสูตรดับ
อืม
คือเลขเหลือดับว่าครับเลขเหลือดับนี่
ครับ
เขาเรียกว่าเด่นในสูตรดับเนี่ย
ครับพี่น้องเฮาหลังจากรับชมรับฟังแนวทางจากท่านพระอาจารย์ต้นเศรษฐีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หวังว่าตัวเลขแนวทางก็คือสิแคปหน้าจอไว้นะครับ
ยังไม่มีเครื่องหมายคูณ
มื้อนี้ทางช่องเฮาครับได้นำพาพี่น้อง
ยังไม่มีกากบาท
FC นะครับ มาเอาสูตรพิชิตความรวยนะครับ
ของสุดท้ายก่อนจะเจอกากบาท
สูตรพิชิตความรวยนะครับหวังว่าในคลิป
เตรียมตัวไง
พี่น้อง FC ก็คือสีเบิ่งท่านพระอาจารย์
เจอไงเงือบเจอกากบาท
นะครับ ชี้แจงแนวทางตัวเลขนะครับ สุดท้ายนี้ ขอให้พี่น้องนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ทางช่องวิไลให้โชคนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจหาคลิปเด็ดๆดังๆฝากพี่ตอนน้องนะครับ
แต่บางคนเขาไม่เข้าใจเนาะว่าอาจารย์ บางคนถ้าลงว่าติดตามอาจารย์นี่คือเลขดับ อันนี้อาจารย์เขียนเลขดับมันใช่แต่อย่างนี้มันไม่ใช่
สุดท้ายนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งทุกท่านสวัสดีครับ
อย่างนี้